ชื่อสมเมืองยาวิระนั่นเนาะ แล้วก็ ท่านแรกก็เนี่ยมันได้กินยาก็เป็นเบาหวาน โรคประจำตัว หรือเบาหวานได้กี่ปีแล้วหลายปีเหมือนกันเนาะ เบาหวานนี่มันจะเป็นอ่อนเป็นเพลีย
เพลีย
เป็นเพลียนอนเนาะ
ลุก
ลุกบ่ค่อยได้ก็ ยังเดินไปที่ไหนจะต้องมีไม้เท้า พอถ้าตัวเขาแต่มันเมาหัวมันจะตามันยังตาเขาฟังว่าจะให้ขึ้นตากันเนาะเบาหวาน
ตอนแรกนี่เพิ่นบ่สบายเพิ่นเมื่อยเนาะบ่สบายแล้วก็ เป็นไข้เมื่อคืนนี่จะมีไข้ตลอดเลย เมื่อคืน ไข้ติดกันจะเป็น เมื่อน่ะเป็นเกินเดือนมั้งน่ะ ตอนนั้นก็ยังกินอยู่ยาเบาหวานเพราะเมื่อเช้าเนาะ มันจะต้องกินยาโรคไขมันเส้นเลือดแล้วก็ ยาเบาหวาน ก็คุมสองตัวนี้อยู่แต่ยาอย่างอื่นบ่กินละ
เฮียมาแปะใส่ก็ว่าเป็น อูเล่าเรื่องยาให้ฟังเนาะ ลูกก็ฟังว่าเขาจะหายใจก็ซื้อยามากิน
ก็เลยลองมาให้เพิ่นกินพอไอ้ค่ะ วันแรกนี่จะ ไข้จะมีน้อยๆแต่เพิ่นก็ยังบ่ค่อยกินนะเพราะว่ายาอย่างพอกินคืนแรกมันจะปวดปวดปวดว่าจะจมว่าบ่กินแล้วมาเอาแล้วต้องเอาไปคืนเนี่ยบ่มาเอาแล้วไอ้กะแอมวันที่สองรู้สึกว่าไข้เพิ่นลดลง ลดลงเนาะ แล้วปวดท่านบ่เคยปวดแต่ใดละที่ว่าจมปวดนะบ่ปวดแต่ใดละ วันที่สามนี่ รู้สึกว่ามันจะเงียบบ่ค่อยอันนี้แล้วนะไข้ก็จะบ่ค่อยมีละ หาย
น้องมาหายเด้อกินยานะ
หาย หายไข้หายนี่แล้วก็แผลพอดีเพิ่นมีแผลสุมาเตอะหัวแม่ตีนแล้วเนาะ ที่แรกเป็นหัวตีนนั้นจะเป็นแผล ที่ว่าจะไปโรงพยาบาลน่ะจะได้ผ่าอีกอะมันเน่าแผลเน่า แล้วก็เลยไปโรงพยาบาล กินยานี่ไปสัก เอ๊ะหมอนัด ประมาณเดือนกุมภา
หมอละปูนเพิ่น
แล้วก็อันเมษาหมอนัดไปผ่าเนาะที่โรงพยาบาลละปูนนั่นนะ แล้วกินยานี้เลยสักเดือน ถ้าไปโรงพยาบาลนี่แหม สัก ประมาณกลางเดือนเนี่ยแผลที่ผมไม่ติดนี้มันจะหายไป เดี๋ยวนี้เหรอ
อืม
ตั้งแต่เดือนเนี่ย โอ้มกรา เขาแม่บ่สบายมกราเนาะมกรากุมภาดู บ่สบายเป็นเดือนเดือนเนาะโอ้ยตายละเนี่ยนี่อะไรดีเอ็นดูเพิ่นทรมาน ก็เลยเป็นอะไรก็จ้างตัวไปลองไปซื้อยานี่มากินหน่อย ยามะโฮ